กระตุ้นด้วยการนวดสัมผัสดนตรีและเสียงเพลง วัยนี้เป็นวัยแห่งการไม่นิ่ง ดังนั้นการที่จะนวดสัมผัสให้เด็กจึงไม่ใช่เรื่องที่ทำง่ายๆ และคุณอาจนวดสัมผัสในขณะที่เปลี่ยนผ้าอ้อม อาบน้ำหรือระหว่างที่อุ้มให้นมบนตัก อย่าลืมพูดคุยไปด้วยในขณะที่นวดนะคะ การนวดสัมผัสและมีการพูดคุยกันด้วย เราก็จะได้ทั้งความผูกพัน ได้ทั้งสีหน้าแววตาท่าทางสบตาพูดคุยกันเนาะ คราวนี้การอาบน้ำทำให้เด็กสงบลง และเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการนวดสัมผัสผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเอ็นข้อต่อต่างๆนะคะ เวลาที่เรานวดสัมผัสให้เด็กๆอ่ะเวลาเราทาโลชั่นใช่ไหมทาโลชั่นเนี่ยเราสามารถนวดบริเวณท้อง กล่อมท้อง กล่อมท้องก็คือโยกท้องไปมาใช่ไหมคะหรือยกขาต้นขาของน้องวนเป็น ตามเข็มนาฬิกา เวลานวดท้องต้องนวดให้ไปตามเข็มนาฬิกา เพราะว่านะคะเพราะว่าลำไส้ใหญ่การเคลื่อนของเสียการเคลื่อนของอุจจาระนะคะ จะไปตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ แล้วก็โยกเยกโยกซ้ายขวาบริเวณท้องนะคะเขาตัวเล็กๆเนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็ใช้ทั้งฝ่ามือใช่ไหมแต่เด็กเขาตัวเล็กๆเราก็ใช้มือซ้ายดัน มือขวาดัน ดันซ้ายดันขวาแล้วก็นวดบนให้แบบนี้นะคะ ไม่ให้ถูกตรงซี่โครงนะแล้วตอนนวดเนี่ยเราต้องใช้โลชั่นทาผิวนะคะ หรือว่าเราจะนวดตัวด้วยให้รู้สึกผ่อนคลายก็เอาโลชั่นนี่แหละทาให้เขาทั่วๆ แล้วก็บีบบีบบีบนะคะ น้องก็จะได้รับสัมผัสด้วยนะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็กสอดประสานกันและทำงานได้ดีขึ้น เช่น เมื่อวานน้องเชนเขามาเล่นที่นี่นะคะเขาขวบกว่าแล้ว เขาก็พยายามนั่งทรงตัวใช่ไหมกล้ามเนื้อมัดใหญ่คือการทรงตัวนะคะ แขนขาลำตัวเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็กริมฝีปากลิ้น และนิ้วมือที่เราดูง่ายๆเนาะเมื่อวานเขาก็แบบเขาก็นั่งโยกไปโยกมาใช่ไหมเขาเนี่ยเวลานั่งเจอแพมเพิร์ส เขาก็จะโยกเยกนิดหน่อยแล้วเขาก็จะพยายามขยับตัวขยับตัวเพื่อตัวเองให้นั่งได้ดีขึ้น อันนั้นคือเขาใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช่ไหมพอเสร็จแล้วเขาได้ท่าแล้วเขาก็เปิดหนังสือแล้วเขาใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเปิดหนังสือนี่ดุกดิกดุกดิกเขาชอบมากนะคะ อย่างคลิปตัวอย่างตอนนู้นแล้วเขาก็พูดปอ ปอใช่ไหมที่ครูแหม่มสอนปี้ปอปี้ปอปี้ปอเขากำลังหัดพูดเขาก็พูดตามได้ปอปอหรือคำเดียว มารอบนี้ได้ปีปอแล้วนะคะ ปีปอปีปอปีปอวูวูดูดูอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วนะคะ การได้รับความหลากหลายทางผิวสัมผัสเขาเรียกว่า sensory เนาะ ความหลากหลายทางผิวสัมผัส เช่นการเล่นถั่ว การเล่นทราย การบีบดินน้ำมัน การจับผ้าที่มี texture หลากหลาย อันนี้ก็คือฝึกผิวสัมผัสไปในตัว การเดินบนพื้นหญ้านะคะ การเดินบนพื้นราบ พื้นเรียบ การเดินบนทราย การเดินบนกรวดอะไรอย่างเงี้ย การเดินทางลาด การเดินพื้นปูน พื้นที่แตกต่าง เขาจะได้รับสัมผัสที่แตกต่าง เด็กบางคนเขากระโดดน้ำจ้อมจ้อมจ้อมสนุกเลย แต่ว่าพอเวลาไปเจอ ทรายเจอหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มระวังตัว นั่นแสดงว่าเขารับรู้สัมผัสได้ดี เขาสามารถแยกสัมผัสได้นะคะ การร้องเพลงไปพร้อมๆกันในขณะที่ออกกายบริหาร อันนี้ก็ดีมากเลยนะ ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ทำท่าไปด้วยหนึ่งเขาจับจังหวะ Wheel on the bus go round and round round and round round and round แล้วถ้าร้องเพลงไปด้วยแล้วก็มีท่าประกอบไปด้วยเหรอคะ Wheel on the bus go round and round round and round round and round เขาก็จะได้จับจังหวะไปด้วย แล้วก็ควบคุมร่างกายไปด้วย แต่บางคนที่จับจังหวะยังไม่ได้ เด็กๆที่จับจังหวะยังไม่ได้เขาก็จะแบบกระโดดดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปมาตลอดเวลา อย่าเพิ่งกังวลใจถ้าน้องดุกดิกดุกดิกอย่างเดียวยังไม่ได้เข้าจังหวะนะคะ เป็นการฝึกขั้นต้นของเขานะคะ เมื่อเราทำบ่อยทำซ้ำมีกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็น้องได้ฝึกเรื่อยๆ น้องก็จะสนิทกับร่างกายของตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนิทกับร่างกายของตัวเองแล้ว พัฒนาการด้านอื่นจะไม่ดีไม่ใช่นะ เพราะว่าเด็กบางคนน่ะเขาก็จะเก่งเรื่องของภาษา เด็กบางคนก็จะเก่งเรื่องทักษะการ ใช้ร่างกาย การควบคุมตัวเอง การใช้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะมีหน้าที่เสริมกิจกรรมลูกไปเรื่อยๆ อะไรที่ควรแก้ไข หรืออะไรที่ดูแบบร้ายแรงอ่ะเราค่อยแบบต้องรีบแก้ไขเนาะ เช่นโอ้ จะ2 ขวบแล้วยังพูดไม่ได้เลยทำยังไงดีล่ะนะคะ แต่ขวบครึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เริ่มต้องเริ่มคิดแล้วนะ หรือ1 ขวบแล้วกันนะ1 ขวบแล้วยังแบบสื่อสารไม่ได้เลย ไม่มีคำเลย อ้ำอ้ำสักคำก็ยังไม่มีหม่ำหม่ำสักคำก็ยังไม่มีไม่มองหน้าไม่สบตาเลยเนี่ย อันนี้เราต้องเริ่มคิดแล้วนะคะกิจกรรมโอบกอดตัวเองนะคะถ้าโอบกอดตัวเองนะคะโอบกอดตัวเองนะคะกางแขนออกเอาแขนขึ้นลงนะคะโอบกอดตัวเอง จับแขนของเขาไขว้ซ้ายทับขวาเหมือนกำลังโอบกอดตัวเองหรือขวาทับซ้ายเนี่ยโอบกอดตัวเอง แล้วก็สลับแขนขวาแขนซ้ายสลับกันไปนะคะทำซ้ำหลาย ๆ ครั้ง พอโอบกอดตัวเองเสร็จเขาก็ได้ฝึกร่างกายด้วยนะฝึก แล้วถ้าเราร้องเพลงไปด้วย หรือมีจังหวะไปด้วย น้องก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็สนุกมากขึ้นเข้าใจภาษามากขึ้นด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าเราพูดเสมอว่าอู้เก่งมากเลยเล่นเสร็จแล้วก็เก็บของอู้ดีใจจังเลยน่ารักมีน้ำใจมาก อันนี้ครูแหม่มจะพูดทุกครั้งที่เด็กเล่นและเก็บของ ทีแรกเขาเก็บของไม่เป็นหรอกเราพาเขาเก็บนะคะพาเก็บอ่ะเล่นเสร็จแล้วก็เก็บนะ ในตอนที่เขากำลังเก็บอยู่แล้วเราช่วยน้องเก็บอ่ะเราก็เสกคาถาเข้าไป การชมของเราต้องชมอย่างมีเป้าหมายว่าชมเพื่ออะไร เยี่ยมมากเลยโอ้เล่นเสร็จแล้วก็เก็บของมีระเบียบมาก ใจดีช่วยคุณครูใจดีช่วยคุณแม่ ขอบใจนะ เยี่ยมมากเลยโอ้เอาไปเก็บด้วยเหรอเอาไปเก็บที่ชั้นด้วยเหรอโอ้ยปลื้มใจดีใจจัง เสกคาถาไว้ต้องการอะไรเสกคำนั้นนะคะโอ้ใจดีมีสมาธิตั้งใจทำจนเสร็จโอ้มันยากมากเลยนะเนี่ยแต่ก็มีสมาธิดูสิเหนื่อยก็พยายามทุกคำพูดของเรามีความหมายสิ่งนี้แหละที่จะอยู่ข้างๆเขาเวลาที่เราไม่อยู่นะคะเด็กๆก็เก็บของเรียบร้อยเลยนะเด็กๆที่มาเล่นที่นี่ใช่ไหมคะเขาเล่นลูกบอลอยู่แล้วลูกบอลไปอยู่ใต้เก้าอี้แล้วเขาชี้มือขอความช่วยเหลือว่าจะเอาบอลเรารู้แล้วว่าความต้องการน้องคืออะไรอ๋อบอลเหรออุ้ยบอลอยู่ใต้เก้าอี้เลยเอายังไงดีล่ะเอาออกได้ไหมการกระตุ้นสมองของเด็ก 1ถ้าพื้นฐานง่ายๆที่น้องเริ่มสื่อสารได้คือน้องชี้มือบอกอันนี้คือมีพื้นฐานขั้นหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าความซับซ้อนที่มากขึ้นคือให้ฝึกสมองน้องอ่ะเพื่อแก้ปัญหานะคะว่าเขาจะทำยังไงเขาจะมีแผนยังไงนะอุ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้ยอยู่ข้างหลังเหรอข้างหลังเก้าอี้เหรอเอาได้ไหมล่ะเอาได้ไหมอะทำไงดีเราเปิดโอกาสให้น้องคิดก่อนนะคะแบบเขายังลังเลอยู่ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะมุดเข้าไปเอาหรือจะดึงเก้าอี้ออกมาเองอะเราก็เริ่มให้ช้อยเพื่อที่จะไม่ใช่คำสั่งพยายามให้น้องได้คิดเยอะๆอะมีการประมวลผลการแก้ปัญหาสมองประมวลผลเยอะมีวิธีคิดมีวิธีแก้เขาก็ลองแล้วเขาไม่เคยทำได้นะเขาก็ดึงเก้าอี้เหมือนแบบใช้แรงเยอะดึงแล้วเขาใช้แรงแขนเยอะเขายืนขึ้นแล้วเขาก็ผลักเก้าอี้ตัวผลักไง มีกระบวนการคิดเกิดขึ้นใช้แขนมันเหนื่อยแต่ว่าถ้าทั้งแขนทั้งตัวเนี่ยกำลังน้อยลงสรุปว่าพอผลักโซฟาเอาผลักเก้าอี้ออกไปปุ๊บเขาก็เดินต๊อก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 ไปหยิบลูกบอลมาการเดินข้ามบันได การเดินข้ามขั้นบันไดอันนี้บันไดแนวนอนเนาะแบบพาดนะคะชักชวนให้เด็กยกขาข้ามบันไดที่กำลังวางพาดอยู่บนกองหนังสือหรือเก้าอี้ตัวเล็กๆซึ่งจะทำให้บันไดลอยสูงขึ้นจากพื้นเล็กน้อยในขณะที่มือก็ยึดบันได ขั้นถัดไปจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มความยากของกิจกรรมเห็นไหมตัวอย่างนะอันเนี้ยการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่การทรงตัวเนี่ยสามารถทำในบ้านก็ได้ถ้าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะให้เด็กได้เคลื่อนที่เคลื่อนไหว แล้วน้องก็จะแข็งแรงทั้ง ร่างกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่การทรงตัวต่างๆกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ดึงจับนะคะจับแบบนี้นะฝึกเดินบนพื้นที่ลาดเอียงเขาเริ่มเดินด้วยพื้นราบคล่องแล้วเราก็เริ่มพื้นลาดเอียงพื้นขรุขระพื้นไม่เสมอนะคะการที่เดินบนพื้นแบบนี้เขาจะระวังตัวมากขึ้นการทำงานของร่างกายจะต้องคล่องแคล่วมากขึ้นฝึกเดินบนพื้นลาดเอียงนะคะมองหาพื้นลาดเอียงในบ้านที่รอบๆบ้านเพราะการเดินขึ้นหรือลงบนพื้นที่ลาดเอียงแตกต่างจากการเดินบนพื้นราบธรรมดา ดังนั้นเขาจะได้ฝึกการจัดระเบียบร่างกายตัวเองเพื่อสร้างความสมดุลให้ร่างกายคุณไม่ต้องกังวลหากเขาต้องกางแขนเพื่อช่วยให้การทรงตัวแนะนำให้ยืนอยู่ด้านหลังถ้าเขากางแขนออกในขณะที่เขาเดินเนี่ยเขาพยายามสมดุลร่างกายอยู่เนาะเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะหลานแต่ก่อนเวลาเขาเดินเขาก็เดินต่อแตะต่อแตะนะคะทีแรกเดินเขย่งด้วยซ้ำนะคะเดินเขย่งเพราะว่ากำลังฝึกเดินแล้วการทรงตัวของเขายังไม่ดีพอเดินปลายเท้าติดพื้นได้ทั้งหมดแล้ว ช่วงที่เขาจะวิ่งเพิ่งหัดวิ่งใหม่ๆอ่ะเขากางแขนออกไปด้านหลังอ่ะกางแขนออกไปด้านหลังแล้วก็วิ่งไปข้างหน้านะคะก็เป็นท่าที่ตลกตลกน่ารักน่ารักนะคะไม่ต้องห้ามเขานะคะพอตอนนี้พอถึงวัยคือเขาเริ่มคล่องแล้วเขาเริ่มทำได้แล้วนะคะเขาก็วิ่งได้ตรงแล้วก็สนุกของเขาเหมือนเดิมนะคะการฝึกเดินถอยหลังหรือฝึกเดินไปข้างๆนะคะ การทำแบบนี้จำเป็นต้องใช้ทักษะการทรงตัวและการรับรู้พื้นที่รอบตัว ให้เราชวนเด็กๆเดินหน้าเดินไปข้างๆหรือเดินถอยหลังหรือเดินหมอบราบกับพื้นเพราะกิจกรรมเหล่านี้นะคะจะทำให้ช่วยฝึกการทรงตัวและยังช่วยการปรับความชัดของสายตาอีกด้วย คือเข็นของอยู่เข็นรถของเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดินหน้าเดินถอยหลังเอาไปทางนู้นค่ะด้านข้างซ้ายไปทางนู้นด้านข้างขวาอะไรแบบนี้นะคะเป็นการเล่นพร้อมการฝึกนะคะเด็กเล็กบอกเลยว่าถ้าจะกระตุ้นพัฒนาการหรือจะฝึกเขาเราจะไปบังคับเขาไม่ได้เขาจะร้องนะคะแต่ว่าถ้าการเล่นการกระตุ้นพัฒนาการและสนุกไปด้วยกันเด็กๆเขาจะทำได้ต่อเนื่องเนาะแล้วก็สนุกด้วยได้ทั้งพัฒนาสมองได้ทั้งคำศัพท์ได้ทั้งความผูกพันนะคะ อันนี้ลูกขวบกว่าแล้วนะคะเนี่ยดึงแขนดึงโน้มมาหาเราให้เด็กเขาดึงพยายามดึงแขนแล้วยกตัวเองด้วยเขาก็จะได้ทั้งกล้ามเนื้อนะคะมัดใหญ่ลำตัวกล้ามเนื้อแขนแล้วก็บริเวณคอเนี่ยนะคะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ครูแหม่มอยากให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตง่ายๆเลย ลูกที่เป็นทารกคลอดออกมาแล้วเราทำแบบเนี้ยสักประมาณ5 เดือนแล้วเราทำแบบเนี้ยเขาไม่ผงกหัวเขาไม่อะไรเขาปล่อยตัวเองแบบ อย่างเงี้ยคือปล่อยศีรษะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ย ความเสี่ยงที่มีความเสี่ยงเรื่องพัฒนาการช้าจะมีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องนวดสัมผัสตัวไว้เรื่อยๆปรึกษาคุณหมอนะคะปรึกษาแพทย์พัฒนาการเด็กได้เลยนะคะการเล่นกระดานสกูตเตอร์นี่การเล่นกระดานสกูตเตอร์แบบนี้ ให้คุณจัดให้เด็กอยู่ในท่านอนคว่ำบนกระดานโดยให้ขาเหยียดตรงออกไปด้านหลังชันศีรษะขึ้น คุณต้องแน่ใจว่ามือของเด็กจับที่ขอบกระดานเพื่อป้องกันไม่ให้นิ้วมือเข้าไปที่ล้อ จากนั้นก็ผลักหรือหมุนสกูตเตอร์ไปรอบๆนะคะ แบบนี้ผลักไปข้างหน้าดึงถอยหลังนะ ขายกขึ้นนะ หัวผงกขึ้นมือจับขอบกระดานไว้แน่นๆนะคะ หมุนรอบแบบนี้นะคะ เขาก็จะสนุกด้วยนะคะคล้ายขาไถนะคล้ายๆนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบนๆ เพื่อที่จะฝึกกล้ามเนื้อของเขาให้เขายึดเกาะแน่นขึ้นได้นิ้วมือด้วยนะ นิ้วมือที่จับแน่นๆเนี่ยก็ได้กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยลำตัวศีรษะกล้ามเนื้อคอนะคะ กล้ามเนื้อคอแขนลำตัวเนี่ย แล้วนิ้วมือด้วย อันนี้หลักๆก็คือ ทำให้การเขียนของน้องในอนาคตดีขึ้นนะคะ ถ้าส่วนเหล่านี้ไม่ดีการเขียนของเขาก็ จะเป็นเรื่องยากตอนที่ไปเรียนหนังสืออาจจะเขียนไม่ทันเพื่อนหรือยังเขียนไม่ได้นะคะ กระบวนการเล่นหรือการใช้ชีวิตประจำวันนะเราไม่ได้แบบว่ากระตุ้นให้เขาทำเองซะทุกอย่างหรือว่าผลักใสเขาโดยไม่ได้อยู่ข้างๆนะก็อยู่ด้วยกันแต่คำพูดท่าทีของเราอ่ะยังคอยช่วยอ๋อเปิดไม่ได้หรออู้เปิดยังไงดีล่ะมาช่วยกันมามาช่วยกันมานะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยหรอกถ้าเขาทำไม่ได้จริงๆก็จะเอามือไปแกะแกะให้นิดหน่อยนี่ไงตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอ๋อแบบนี้เองเหรอฉันทำได้แล้วฉันมั่นใจมากขึ้นแม้แต่การแกะกล่องเปิดกล่องเอาของออกจากกล่องเอาของเล่นเก็บอันนี้คือทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กทักษะการใช้ ในชีวิตประจำวันการจดจ่อการมองเห็นทั้งนั้นเลยนะครูพยายามจะเชียร์ให้เด็กๆได้ลงมือทำนะคะคอยช่วยคอยสอนเขาก็จะเห็นว่า กล่องมันมีหลายแบบ กล่องนี้เปิดแบบนี้กล่องนี้เปิดแบบนี้ซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าเขาจะสามารถแก้ไขได้ว่าโอ้ฉันเปิดแบบนี้เปิดไม่ได้ฉันลองเปิดอีกแบบนึงดีกว่าวันนั้นครูเคยพาเปิดไว้โอ้วันนี้คุณแม่สอนเปิดแบบนี้นี่นะโอ้เขาก็จะใจเย็นมากขึ้นไม่โมโหเนาะเด็กบางคนทำอะไรไม่ได้เลยโมโหร้องกรี๊ดแล้วก็ไม่ได้พยายามสื่อสารนะเพราะว่ามีภาวะสมาธิสั้นทนไม่ได้รอไม่ได้กำกับตัวเองไม่ได้ด้วยแต่เราสามารถให้กำลังใจน้องได้สอนน้องได้อู้ทำได้แล้วเหรอ ว้าววันนี้เก่งจังเลยมีสมาธิอดทนมากเลยนะเนี่ยคำไหนกิจกรรมไหนสิ่งไหนที่อยากให้ลูกทำได้สิ่งไหนที่อยากให้ลูกเป็น พูดสิ่งนั้นออกมาชมอย่างมีเป้าหมายชมอย่างมีความหมายนะคะเด็กๆชอบของเล่นที่มีเสียงเพียงแต่เคาะหม้อจานกระทะก็สร้างเป็นจังหวะได้ดังนั้นคุณสามารถประยุกต์อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านให้เป็นเครื่องดนตรีได้นะคะเช่นเคาะโต๊ะ You on the bus go round and round เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวโผล่โผล่โผล่มันทำหัวโผล่โผล่โผล่นะคะเราหยิบมาได้หมดเลยเป็นเครื่องดนตรีได้หมดเลยฝึกการเคาะจังหวะฝึกการปรบมือการหมุนตัวหมุนมือฝึกการย่ำเท้าย่ำเท้าคู่ย่ำเท้าตามจังหวะเพลงได้หมดเลยนะคะเรื่องพูดเรื่องการมองเห็นเรื่องการใช้กล้ามเนื้อคือทุกอย่างมันจะไปพร้อมกันหมดเลยคุณแม่ในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราสามารถชวนคุยชวนพูดได้ฝึกกล้ามเนื้อได้กล้ามเนื้อแข็งแรงการฝึกการเล่นการพูดการคุยเวลาเราเล่นด้วยเรากระตุ้นการพูด เวลาที่กระตุ้นการพูดครูแหม่มจะพูดทุกครั้งว่าไปเล่นกับลูกเยอะๆนะวิธีการเล่นต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเราก็เลยไปพูดกับลูกได้อ่ะระวัง 1 2 3ไป อะไรอย่างเงี้ยโดดหมุนเอาอีกไหมเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จับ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 น้องก็จะรู้คำศัพท์นะคะพอการเล่นที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นคำศัพท์ก็มีเยอะเพิ่มขึ้นการพูดคุยก็จะเยอะเพิ่มขึ้นการเล่นที่เราลงไปเล่นด้วยก็จะช่วยลูกในเรื่องการพูดนะคะการที่ปล่อยให้เด็กเล่นคนเดียวก็จะได้เรื่องของสมาธิได้เรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆกับวิธีการเล่นที่เขาเล่นณขณะนั้นแต่การเล่นและกระตุ้นพัฒนาการสร้างความผูกพันและกระตุ้นการพูดด้วยก็คือการที่เราลงไปเล่นร่วมด้วยนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ Vdo call ให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา